สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่มานั่งทานกาแฟหน้าระเบียงที่ข้างๆบ้าน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ปรากฏว่ามองขึ้นไปข้างบนเหนือหลังคาบ้านของลูกเห็นดวงจันทร์ดวงโตเลยนะคะ อัศจรรย์นะคะ ปกติเราไม่ได้เคยตื่นขึ้นมาเห็นพระจันทร์ตอนเช้าๆเพราะเราหลับ แต่วันนี้ตื่นขึ้นมาตีสี่กว่าจะตีห้า นั่งทานกาแฟแล้วเห็นพระจันทร์ ก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปเป็นวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ธรรมชาติจริงๆเป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ว่ามนุษย์เรานี่แหละที่จะมองเห็นธรรมชาติไหม จะเห็นความสำคัญของธรรมชาติไหม เห็นแล้วก็ทึ่งเลยนะเนี่ย ดวงจันทร์อยู่เหนือหลังคาบ้านของลูก มองลอดใต้หลังคาบ้านนกดาวของข้าพเจ้าขึ้นไปก็มองเห็นพระจันทร์ ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ บ้านนกดาวข้าพเจ้าก็มีพื้นที่น้อยๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือพื้นที่บ้าน มองด้านนอกนะคะ สามคูณห้าเมตร แล้วก็ต่อออกมาด้านหน้าเพื่อให้กันแดดกันฝนกันลม แล้วก็ต่อมาด้านข้าง ด้านข้างมานี้ จะได้เป็นที่ซักล้างตากเสื้อผ้า แล้วก็ต่อด้านข้างอีกหน่อยนึง เพื่อเป็นที่ทำครัวนะคะ พื้นที่มีน้อยๆ อายุเยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะ ในการดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ อยู่ใกล้ลูกด้วยนะคะ ใกล้ลูกใกล้หลาน มีปัญหาอะไรเล็กน้อยก็ให้ลูกหลานได้มาช่วยดูแล บั้นปลายชีวิตต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวคือสามีนะคะ ชีวิตมนุษย์ไม่มีอะไรมากมาย ขอให้ <coughs> เป็นคนดีจิตใจดี คิดพูดทำแต่สิ่งดีๆ แล้วความดีก็จะตอบแทนเราเองนั่นแหละนะคะ บ้านหลังใหญ่หลังโตสองชั้นสามชั้นเราก็ไม่ได้ขึ้นไปหรอกอายุเยอะแล้ว เดินขึ้นลงไม่ค่อยไหวแล้วก็อยู่บ้านหลังเล็กๆนี่แหละ บ้านน๊อคดาว สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงคือเงินที่เราเก็บสะสมไว้ แล้วก็ลูกก็ช่วยด้วย ดูดูแล้วรวมๆแล้วประมาณ เกือบสี่แสนชนะ ถ้าได้ต้องซื้อที่อีกก็เป็นล้านละมั้งแต่นี้ที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกในพื้นที่ของลูกชายนะคะอยู่ติดบ้านลูกชายลูกสะใภ้และหลาน อยู่ใกล้ลูกหลานดีแล้วค่ะบั้นปลายชีวิตไม่มีใคร ที่จะช่วยเหลือดูแลตัวเองได้เต็มที่หรอกค่ะต้องพึ่งลูกพึ่งหลานนี่แหละค่ะ นะ อัศจรรย์ได้เห็นดวงจันทร์เห็นไหมคะ อยู่มุมซ้ายนะคะเหนือหลังคาบ้านของลูก อืม นานานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะพบกันคลิปใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ